สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครูซุปเปอร์พาวเวอร์นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมหลบหนีจาก คุกกันนะครับนี่ครับ นี่คือคุกนะครับ จะออกไปยังไงอ๋อรู้แล้วครับผมนั้นมีวิธีนี่ไงผม นั้นสามารถออกได้แบบนี้นะครับทุกคนโอเค จริงไม่ต้องใช้นี่ก็ได้ครับ นี่ดูเหมือนเขาให้หา ถุงเชื่อมเหรอครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับออกอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี้ นี่ครับตรงนี้ ว้าวชนนิดเดียวก็หลุดแล้วครับทุกคน ว้าวโอเค เซฟ ชึบดูเหมือนตรงนี้เป็นน้ำกรดนะครับน้ำเขียวนะครับถ้า เราโดนอาจจะตายก็ได้ครับคนเราต้องกระโดดข้ามหินนะครับ โอเค เซฟแล้วก็นี่ก็จะเป็นท่อครับให้เรากระโดดข้ามท่อ ชึบ โอเค เซฟ กระโดดข้ามนะครับระวังลาวาด้วยนะครับ ชึบ ชึบโอเค โอเคดูเหมือนตรงนี้จะมีท่อครับมีน้ำสีเขียวด้วย โอเคขึ้นบันไดเลยครับทุกคน ชึบชึบชึบโอเค ขึ้นแล้วนะครับ โอเค โอเค เซฟดูเหมือนตรงนี้จะมีเลเซอร์สีฟ้านะครับ ต้องระวังนะครับ โอเค ดูเหมือนตรงนี้จะมีท่อนะครับโอเค เซฟ ดูเหมือนตรงนี้จะมีเลเซอร์สีแดงนะครับ บล็อกเลเซอร์สีอ๋อ ตรงนี้มีลมพัดนะครับ โอเค เซฟ รู้ตรงนั้นมีเลเซอร์อยู่ ต้องระมัดระวังเลเซอร์ด้วยนะครับ อ๋อเดี๋ยวเอาใหม่ครับทุกคนเมื่อกี้โดนเลเซอร์นะครับ เอาใหม่ทุกคน ชึบ เกือบอีกนิดเดียวแล้วครับทุกคนเอาใหม่นะครับ โอเค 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 ผ่านมาได้แล้วครับทุกคน โอเค save โอเค กระโดด ไต่กระโดดนะ เดินตรงพื้นเหล็กนะครับ ว้าว ตรงนี้มีเลเซอร์อยู่ โอเค ชึบ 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 โอเค save โอเค save เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็ เดิน ไต่หินนะครับ ว้าว ตรงนั้นมีเพชรด้วย ทำไมบล็อก เพชรมันดูคุ้นๆแฮะ อ๋อ ใช่แล้วครับ บล็อกเพชรอันนั้นก็คือจากเกม Minecraft นั่นเองนะครับทุกคน โอเค ชึบ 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 กระโดดขึ้นไปนะครับ โอเค นี่ดูเหมือนจะเป็นท่อระบายน้ำนะครับทุกคน โอเค ขึ้นไป ตรงนี้มีบันไดอยู่ด้วยครับ โอเค โอเค เปิดท่อครับ โอเค save นะครับ ถ้าโดนแสงตรง ถ้าโดนไฟตรง ถ้าโดนสีแสงสีเหลืองครับ เราอาจจะตายก็ได้นะคะทุกคน โอเค เอาใหม่นะครับทุกคน ชึบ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 โอเค ชึบ จะต้องระมัดระวัง ชึบชึบ ชึบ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  มีผู้คุมอยู่ด้วย โอ้ โอ้ เอาใหม่ครับทุกคน โอเค ชึบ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 โอเค เอาใหม่นะครับ ชึบ ระวังแสงสีเหลืองด้วยนะครับ ระวังก้อนกลมๆสีเหลืองนะครับ โอเค save โอเคนะครับ ดูเหมือนตรงนี้จะมีแบบว่าเลเซอร์สีฟ้านะครับ แสงสีฟ้าครับ ถ้าเราโดนอาจจะตายก็ได้ครับทุกคน เนี่ยครับ ผมโชว์ให้ดูแล้วครับ มันตายจริงๆนะครับทุกคน โอเค ต้องระมัดระวังนะครับ ชึบ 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 โอเค save แล้วครับ ต่อมาก็ขึ้นบันได กระโดดลงในปล่องเลยครับ ท่อนะครับ Save นะครับ โอเค โอเค เดินตรงไปท่อครับ อุ้ยตรงนี้ทางตัน เอาใหม่ครับทุกคน โอเค ชึบ มีรูอยู่ตรงไหนนะ โอเค ถึงแล้วครับ มีรูด้วยครับ โอเค เซฟ นี่จะมีลมนะครับ โอ้ยถึงแล้ว เอาใหม่ครับทุกคน อะไรกันเนี่ย ชึบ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  โอเค รอดแล้วครับทุกคน โอเค เซฟ โอเค โอเค ต่อมาเขาให้ทำอะไรเอ่ย มีบาร์เบลด้วยครับ โอเค นี่จะมีท่ออยู่นะครับ นี่ตรงไหนเขาให้เราทำอะไรเอ่ย อ๋อ มีรูให้หารูในท่อตรงนี้ครับ โอเค ชึบ โอเค ต่อมาก็ เขาให้เราเดินผ่านท่อตรงนี้นะครับ โอเค ถึงแล้วครับ ต่อมาเขาก็ให้เรา นั้นเดินนะครับ โอเค อ๋อมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ โอเค กดขึ้นไป ว้าว ถึงแล้ว เย้ ฉันรวยแล้ว เย้ รวยแล้วเย่อ๋อเดี๋ยวโอ้ตอนนี้คือตก map นะครับ นี่คือ map ของมันนะครับ โอเค เล่น map obby นี่สนุกจังเลย โอเค ดูเหมือนจะเป็น map อื่นนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย